ที่พาชมไปตามติดกระแสของเกาะกระดานหลังได้รับการจัดอันดับว่าที่นี่เนี่ยมีชายหาดที่สวยที่สุดในโลกเทศกาลสงกรานต์แบบนี้คุณผู้ชมค่ะคึกคักอย่างมากค่ะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาปักหมุดที่เกาะกระดานไม่ต่ำกว่าวันละหมื่นคนแล้วก็คาดว่ามีเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า200 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วค่ะพาคุณผู้ชมลงเรือจากท่าเรือปากเมงนะคะตรงนี้เนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณสัก35 นาทีเพื่อมาที่เกาะกระดานค่ะเกาะที่มีชายหาดที่สวยที่สุดในโลกนะคะพร้อมกับไกด์เจ้าถิ่นนายสมศักดิ์เสือบุญทองนะคะนายกสมาคมท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรังแล้วก็นายณัฐวัฒน์สศิธรนะคะจากบริษัทเลตรังไดรวิ่งนักดำน้ำสกูบ้าและเจ้าหน้าที่ททท.สำนักงานตรังร่วมมาด้วยนะคะ โดยภารกิจแรกค่ะก็คือนำปลาการ์ตูนสายพันธุ์ส้มขาว 20 ตัวลงไปปล่อยใต้ท้องทะเลที่บริเวณอ่าวเนียงเกาะกระดานก็พบว่ามีดอกไม้ทะเลจำนวนมากนะคะซึ่งสามารถเป็นแหล่งอาศัยให้แก่ปลาการ์ตูนได้ขยายพันธุ์ต่อไปได้เป็นอย่างดีต่อมาทางผู้ประกอบการจังหวัดตรังนะคะพร้อมกับสำนักงานท่องเที่ยวจังหวัดตรังนี้นะคะหรือว่าททท.ตรังนี่แหละก็ได้ขึ้นฝั่งที่เกาะกระดานนะคะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวในช่วงวันหยุดสงกรานต์แบบนี้ค่ะ ซึ่งทางผู้ประกอบการนะคะเขาก็ได้จัดกิจกรรมแจกฟรีน้ำแข็งใส น้ำมะพร้าวแล้วก็มีขนมหวานรวมมิตรด้วยนะคะให้แก่นักท่องเที่ยวเพื่อต้อนรับวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะแล้วก็ยังได้ตั้งพระพุทธรูปให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สรงน้ำพระกันอีกด้วยนี่ค่ะแบบนี้เลยบรรยากาศ ถ้าเราไปดูข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะคะคุณผู้ชมคะก็รายงานว่าช่วงนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวที่เกาะกระดานวันละ 12,000 คนเลยทีเดียวนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องจัดรอบให้นักท่องเที่ยวขึ้นเกาะรอบละ 3,000 คนวันละ 4 รอบด้วยกันไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ไม่มีพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวเหยียบขึ้นเกาะได้นะคะเพราะว่าคนแน่นจริงๆค่ะ ขณะที่ผู้ประกอบการเอกชนก็ให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และช่วงเดือนเมษายนเดือนนี้เนี่ยก็พบว่ามีการเข้าพักประมาณ80%ค่ะสายการบินทั้ง3สายการบินที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดตรังถึง90%เลยนะคะคุณผู้ชมมุ่งหน้ามาที่นี่เลยขณะที่ห้องพักบนเกาะกระดานตอนนี้คุณผู้ชมขาเต็ม 100% แล้วนะแล้วก็ล้นไปจนถึงจังหวัดกระบี่อีกต่างหากค่ะซึ่งทางททท.สำนักงานตรังก็คาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดช่วงเทศกาลสงกรานต์ไม่ต่ำกว่า 200 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมกระแส เกาะกระดานเนี่ยยังมาแรงไม่หยุดจริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ